ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากนะครับผมให้บำรุงปุ๋ยไปละ ก็จะเป็นพวก สิบหก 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 สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็มีปุ๋ย เอ บี ให้นะครับ ทางระบบรากนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ให้เสริมนะครับผม ที่เป็นน้ำหยดอยู่เนี่ย ก็จะเป็นน้ำขี้วัวหมัก แล้วก็ น้ำหมักปลาทะเล อันนี้คือให้สลับกันทุกวันนะครับ น้ำหมักปลาทะเล น้ำขี้วัวหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ประมาณนี้ครับ สามตัวสลับกันให้ทุกวันนะครับ ส่วนทางระบบรากก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะมีปุ๋ย เอ บี ให้ทางระบบน้ำหยดนะครับ หัวน้ำหยดเนี่ย ส่วนทางระบบใบนะครับ ก็จะมีแมกนีเซียมซัลเฟตฉีดพ่นทางใบ แล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับ อันนี้คือสลับทุกวันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีฮอร์โมนนมสดด้วยนะครับ ฉีดพ่น ก็คือผมเนี่ยจะหมุนเวียนสลับทุกวันนะครับ เพื่อให้พืชของผมเนี่ยได้อาหารหลายอย่างนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ข้อใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ประมาณ สิบสอง ข้อนะครับ ถ้าตามตำราเขาก็จะไว้ยอดขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อที่ เก้าถึงสิบสอง เนี่ย แขนงแบบเนี้ย ก็จะปล่อยออกมา แล้วก็ไว้เป็นลูกเมลอนหรือผลเมลอนที่แขนงที่ เก้าถึงสิบสอง ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะทำการฟอร์มต้นก่อนนะครับ เพื่อให้ต้นเราเนี่ยใบเนี่ยใหญ่แล้วก็สมบูรณ์เพื่อให้เขาเนี่ยสะสมอาหารได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกุดยอดเลยนะครับ เนี่ย แล้วผมก็จะไว้แขนงตัวเนี้ย หรือว่าชุดนี้ที่ออกมาใหม่ๆนะครับ ไว้ขึ้นไปเป็นแทนยอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการกุดยอดนะครับผม นี่นะครับ ผมทำการกุดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้เมลอนผมไม่มียอดแล้วนะครับ ก็ไอ้พวกแมลงเนี่ยมันชอบมาโจมตียอดนะครับ พวกเพลี้ยไฟอะไรมากัดบริเวณยอด แล้วก็พวกแมลงพวกนี้จะเป็นพาหะของไวรัสนะครับผม เมื่อไวรัสเข้าสู่ลำต้นก็ต้นเราก็จะโดนไวรัสนะครับ ก็กุดยอดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราให้ปุ๋ยให้น้ำ ระบบรากของเราเนี่ยก็จะดูดสารอาหารหรือว่าปุ๋ยแล้วก็น้ำขึ้นมาใช่ไหมผมครับผม ทีนี้เนี่ยมันขึ้นไปยอดไม่มีแล้ว มันจะไปดันออกทางไหน ก็ดันออกทางใบสิครับเนี่ย ใบแล้วก็จะได้สารอาหารใช่ไหมครับ มันก็จะขยายใบเราเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ใบมันยังเล็กอยู่นะครับ ยังยังไม่เท่าฝ่ามือ ซึ่งเมื่อใบใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยขยาย เซลล์ต่างๆของลำต้นนะครับผม แล้วก็จะทำการ เนี่ยครับ ส่ง ส่งอาหารมาเลี้ยงแขนงตัวนี้ยืดออกมา แขนงตัวนี้ก็จะยาวขึ้นมายาวขึ้นมา พอยาวออกมาเรื่อยๆเนี่ย ผมก็จะ ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งครับ ลงมาแล้วก็ พันแขนงที่ยาวออกมาเนี่ยขึ้นไปเป็นแทนยอดนะครับผม ทำให้ต้นของเราเนี่ย มีจำนวน ใบที่เยอะขึ้น เพราะเราจะไว้แขนงขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ไว้ใบจากแขนงขึ้นมาช่วยด้วย เสร็จแล้วเมื่อใบเยอะขึ้น ใบเยอะ ใบใหญ่ ใบหนา ใบเขียว ต้นสมบูรณ์เนี่ย แล้วเราค่อยมาคิดเรื่องการไว้ลูกเมลอนนะครับ เพราะเมื่อ องค์ประกอบต่างๆเนี่ย สมบูรณ์ต้นเมลอนของเราแข็งแรงใบใหญ่ แล้วก็ เราพร้อมที่จะไว้ลูกได้เนี่ย เขาก็จะส่งอาหารจากใบที่ใหญ่เขียวเข้มหนาเนี่ยไปให้ลูกเมลอน ก็จะส่งผลให้เมลอนของเราเนี่ยสมบูรณ์ แล้วก็ลูกใหญ่ขยายได้เร็วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูต้นเมลอนอ่ะต้นนี้นะครับ สายพันธุ์อโรมากินนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ